อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ฟิตจัดพลังเยอะคือราศี
ตอบพิจิกเอามาก่อนเลย10,000เอ็ม
ราศี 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 เมษครับ เกือบได้ธงแล้วอ่ะ
ราศีที่ในช่วงนี้ฟิตจัดพลังเยอะได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ คุณที่เกิดในลัคนาราศีเมษตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา ดาวอาทิตย์โคจรทับดวงชะตาจึงมีแสงสว่างเหมือนสปอตไลท์ส่องดวงชะตาชาวราศีเมษในทางโหราศาสตร์กล่าวถึงดาวดวงหนึ่งคือดาวอังคารกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารดาวอังคารดวงนี้แหละครับเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษและโคจรเข้าทับเรือนชะตาของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนแล้วยาวไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมห้วงเวลาดังกล่าวนี้ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวตัวแทนของสงครามนักสู้นักรบ กำลังกายกำลังจิตโคจรทับเรือนชะตาของชาวราศีเมษเลยทำให้เป็นคนกล้าแข็งขยันมีแรงมีกำลังบุกลุกสู้ลุยสำเร็จทุกประการก็ขอให้คำพยากรณ์นี้จงไปจุดไฟในดวงใจและดวงจิตของชาวราศีเมษให้มีกำลังกายกำลังจิต ให้รู้ว่าดวงชะตาของคุณมีกำลังรู้ไว้ซะเป็นไปตามเกณฑ์ของดวงชะตาที่เรียกว่าดาวจรและดาวอังคารที่โคจรเข้าทับราศีเมษมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง มั่นคงแปลว่าความขยันการสู้การลุยในวาระนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จอันมั่นคงต่อชาวราศีเมษครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ฟิตจัดพลังเยอะได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ